เทรนด์เหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อธุรกิจในยุคใหม่ๆต่อจากนี้ยังไงบ้างฮะ
เราต้องยอมรับว่าค่าครองชีพมันแพงขึ้น ค่าแรงหรือเงินเดือนของพนักงานเนี่ยมันก็สูงขึ้นตาม องค์กรเขาพยายามที่จะปรับตัวเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแทนคน
อยากให้คุณณรงค์ศักดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะในเชิงที่เป็น long term หน่อยเนี่ยนะฮะอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้างครับ
โลกของการขายของวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปละสถาบันการเงินต่างๆ วันนี้เราไม่ได้ไปแบงก์กันอีกละบิตคอยหรือว่า digital coin ต่างๆนะครับเราก็สามารถจะลงทุนในลักษณะนั้นได้ เทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรานี้มันมันเอื้อมากให้เราสามารถที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์
Mission To The Moon podcast. Continue with your mission.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจเยอะมากตั้งแต่โควิดเอ่ยตั้งแต่สงครามที่รัสเซียยูเครนแล้วก็จริงๆเทคโนโลยี
อืม
disruption ใหม่ๆในช่วงนี้เกิดขึ้นเร็วนะฮะจากสถานการณ์ของโลกเนี่ยก็เลยอยากจะถามว่ารูปแบบชีวิตการทำงานรูปแบบของการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าปริมาณงานที่มันเพิ่มขึ้น information ต่างๆเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเทรนด์เรื่องของ Data Center ยังไงบ้างแล้วปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อืม อ๋อโอเคครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ Data Center นะครับ หลังจากที่สถานการณ์ของโควิดมันระบาดขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
นะครับ เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเยอะมากเลยนะครับ การเติบโตของเทคโนโลยีก็มากขึ้นนะครับทำให้ธุรกิจของ Data Center เองเนี่ย ได้ประโยชน์จาก สถานการณ์ณปัจจุบันเหมือนกับเป็นตัวเร่งนะครับให้ธุรกิจของ
อืม
Data Center เนี่ยขยายตัวมากนะครับ ก็มีปัจจัยอยู่หลายๆข้อนะครับที่ทำให้ธุรกิจของ Data Center เนี่ยขยายตัวนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ย คือเรื่องของเขาเรียกว่า New Normal เนาะ การปรับเปลี่ยน การใช้ชีวิตของ ผู้คนทั่วๆไปนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มใช้แพลตฟอร์ม ใช้เรื่องของแอปพลิเคชันมากขึ้นในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเลยนะครับ ประการที่สองเนี่ย จะเป็นเรื่องของการคำว่า Digital Transformation
ครับ
นะครับ เราจะเห็นว่าบริษัททั่วๆไปเริ่มที่จะ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาละนะครับในการทำให้ธุรกิจมันดีมากขึ้น
อ่าใช่ อืม ครับ
นะครับ ข้อสามเองเนี่ย ภาครัฐเองก็มีส่วนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ตอนนี้นโยบายของภาครัฐเองเนี่ยก็ผลักดันนะครับให้ตัว รัฐบาลเองหรือเมืองไทยเองมีโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของดิจิทัลมากขึ้นนะครับ
ครับผม
จะมีคลาวด์เป็นของตัวเองแล้วพยายามจะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำเนาะ
อืม
ในอาเซียนในส่วนของเรื่องของดิจิทัลด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราพูดถึง Data Center เองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีบริษัทใหญ่ๆเนาะ
อืมอืม
ที่ใช้ Data Center นะครับก็จะสร้าง Data Center ของเขาขึ้นมาเลยเป็นตึกขนาดใหญ่มีห้องขนาดใหญ่มี
ครับ
Facility ด้านในที่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับอุปกรณ์อย่างเงี้ยอุปกรณ์
อืม
Network อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Security ก็มากมายครับ ซึ่ง Data Center กลุ่มนั้นเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็น Data Center Site Infrastructure
อ่า
นะเป็นเป็น Data Center ของเขาเอง
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยบริษัทเล็กๆ หรือบริษัทขนาดกลางก็สามารถจะมี Data Center ได้แต่ไม่ได้เป็นของตัวเอง
อืม ครับ
จะเป็น Data Center ที่ใช้จากผู้ให้บริการ
อืม
ซึ่ง Data Center กลุ่มนั้นเนี่ยก็จะเป็น Data Center ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลย
ครับ
ซึ่งเราเรียกเขาว่าเป็น Hyperscale Data Center
ครับ
นะครับ พวกนี้นะกลุ่มพวกนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ กลุ่มทุกๆธุรกิจเลย
อ่า
นะครับธุรกิจใหญ่ๆก็ตอนนี้ก็หันไปใช้ เขาเรียกว่า Data Center ให้เช่า
อืม
นะครับแล้วก็กลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเองก็เช่นกันครับก็ก็ไปที่ Data Center กลุ่มนั้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับเทรนด์ของการสร้าง Data Center เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเขาจะคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับก็น่าจะมีสัก
อืม
สามสี่ หัวข้อ
ครับผม
อันแรกเลยเรื่องของ scalable
ครับ
ก็คือ Data Center ก็สามารถที่จะเพิ่มหรือขยายหรือลดขนาดของ ของความต้องการของลูกค้านะครับตามความต้องการของลูกค้าได้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
Data Center ยุคใหม่ๆเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการ scalable ด้วย
อืม
นะครับธุรกิจของลูกค้าเองบางทีก็เพิ่มบางทีก็ลดนะครับตามธุรกิจนะครับก็
ก็คือหมายความว่าใช้พื้นที่เฉพาะเท่าที่ต้องการณขนาดนั้น
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอา
ไม่จำเป็นต้องมาลงทุนทำ Data Center ขนาดใหญ่ต่อไปนะครับก็ไปเช่าใช้ซะวันนี้ต้องการสัก
อืม
สามสี่ ตู้ rack ก็ใช้เท่านั้น
อา ครับ
นะครับหรืออนาคตถ้าต้องการเพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นตามความต้องการของเราหรือต้องการลดก็ลดตามความต้องการของเรานะครับ
อืม อืมซึ่งก็จะช่วยเรื่องของการบริหาร costing ได้ดีมาก
แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยครับ
อืม ครับผม
อันที่สองคือเรื่องของความเร็ว
ครับ
นะครับความเร็วในที่นี้แยกเป็นสองเรื่องนะครับ
ครับผม
ความเร็วของการส่งและก็รับข้อมูล
อา
อันนี้แน่นอนครับเมื่อข้อมูลบนระบบดิจิตอลมันหรือโลกและปัจจุบันมันเยอะขึ้น
ครับ
วันนี้เราเสพสื่ออะไรต่างๆผ่าน mobile ผ่านมือถือผ่านผ่านคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับเราแทบจะไม่ได้ใช้เรื่องสิ่งพิมพ์เลย
ครับ ครับ
งั้นข้อมูลต่างๆมันเยอะขึ้นมันความเร็วมีมีเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นการออกแบบ
อืม ครับ
Data Center ให้รองรับการรับส่งข้อมูลที่มี speed สูงๆเนี่ยอันนี้มีความจำเป็น
อืม
รวมถึงความเร็วอีกอย่างหนึ่งที่เราที่เราต้องคำนึงถึงคือความเร็วในการเตรียม Data Center เพื่อให้บริการกับลูกค้า
อาครับ
อันนี้ก็ต้องเร็วด้วยเช่นกัน
เออ
นะครับเช่นลูกค้าบอกว่าเอ้ยอีกเดือนหนึ่งผมจะเข้าแล้วนะ
อืม
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ Data Center จะต้องจะต้องให้ความสำคัญด้วย
ครับก็คือมี flexibility สูงขึ้น
ใช่ใช่ flexibility สูงขึ้นใช่ครับอันที่สามก็คงจะต้องคำนึงเรื่องของพวก
อืมๆในทุกแง่มุมครับ
security
โอ้อันนี้สำคัญมากเลย
อันนี้สำคัญมากนะครับ Data Center ในอดีตเนี่ยกว่าที่เราจะเข้าไปด้านในยากมากครับโอ้โหมีทั้งการ์ดมีบางที่มีเป็นตำรวจมาเฝ้าเลยอันนี้คือเรื่องของ
เออ อืม ครับ
physical นะครับ
physical
แล้วก็วันนี้เราคงต้องคำนึงคือเรื่องของไซเบอร์ด้วย
อา
ก็คือ บนดิจิทัลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆก็ใช้ความสำคัญพอสมควร
อืมเพราะว่ากฎหมายในยุคหลังๆมาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ที่ถูกเก็บไว้อย่างมาก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเวลามีเรื่องทีหนึ่งก็เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เรื่องใหญ่มากเลยครับครับผม
ครับโอเค
ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ energy saving
อืม
นะครับเพราะ Data Center ใหญ่ๆเนี่ย โอ้โหอันนี้คือบริโภคพลังงานกันอย่าง มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น speed ของ network ที่เพิ่มขึ้นก็ต้องใช้อุปกรณ์ network ที่มันมีมีความเร็วสูงขึ้นบริโภคพลังงานมากขึ้นนะครับ
ครับ อ่า
ระบบทำความเย็นระบบ security อะไรต่างๆเนี่ย เยอะมากเลยเพราะฉะนั้น Data Center ใหม่ๆเนี่ยก็จะคำนึงถึงเรื่องของการ
แล้ว
ลดพลังงานด้วยเช่นกัน
ครับ
นะคืออันนี้คืออันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยในการสร้าง Data Center รุ่นใหม่ๆ
อืมคือสมัยนี้เรื่องของการลดพลังงานเรื่องของเอ่อการปรับมาใช้พลังงานที่สะอาดขึ้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
Data Center ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยโอ้ใช้ทุกอย่างใช้พลังงานเยอะหมดเหมือนที่คุณณรงค์ศักดิ์ว่า
ถูกถูกถูกต้องถูกต้องครับ
เอาแค่ระบบ cooling อย่างเดียวนี้ก็โอ้โห
โอ้
เยอะมาก
ใช่ครับมหาศาล
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็หลุดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้ในมุมมองของคุณณรงค์ศักดิ์เนี่ยครับเทรนด์เหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อธุรกิจในยุคใหม่ๆต่อจากนี้ละกัน
ครับครับ
ยังไงบ้างฮะ
ครับ วันนี้ทุกธุรกิจต่างๆเนี่ยพยายามใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวนำธุรกิจละ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ ตลาดของแพลตฟอร์มตลาดของแอปพลิเคชันนี่ก็เติบโต
ครับ
ขึ้นมาผมว่าถ้าเทียบกับเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นหลายๆเท่าตัวเลย
อืม
นะครับจะเห็นว่าตอนวันนี้ทุกคนพูดเรื่องแอปพลิเคชันกันหมดเลย
ใช่ใช่
นะครับ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย ในองค์กรเนี่ยก็ อะไรอย่างณปัจจุบันนะครับเราต้องยอมรับว่าค่าครองชีพมันแพงขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าแรงหรือเงินเดือนของพนักงานเนี่ยมันก็สูงขึ้นตาม
อืม
นะครับ อองค์กรก็พยายามที่จะปรับตัวนะครับเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับ อ่า
นะครับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แทนคน
อืม
นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วย นะครับลูกค้าก็จะเข้าถึงสินค้าหรือว่าการบริการของบริษัทได้มากขึ้น
ครับ
ผ่านเทคโนโลยี นะครับรวมถึงพวก tool ต่างๆนะครับอันนี้ เราพูดถึงพวก อาจจะเป็นซอฟต์แวร์หรือว่า
อืม
แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วก็แล้วแต่ที่เรามาใช้ในออฟฟิศนะครับ
ครับ
ทำให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ทำงานได้หลายหน้าที่มากขึ้น
อืม
เพิ่ม productivity ได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันสุดท้ายนี้ที่เราเห็นเลยก็คือ
อืม
เราช่วยลด เขาเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลืองลงได้ถ้าเราเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเช่นพวกกระดาษ
ครับ อ่า
รวมถึงพลังงานต่างๆพวกน้ำมัน
ครับ
พวก ไฟค่าน้ำประปาเราสามารถจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้หมดเลย
ครับ
นะครับณปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเราจะเจอคำต่างๆที่เป็นในเขาเรียกว่าคำพูดในในโลกดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก work from home
ครับ
นะครับเอ่อ conference call
อ่า
นะครับ meeting ผ่าน Zoom ผ่าน ไลน์ ผ่าน Teams นะครับ
ครับ
e-commerce รวมถึงพวก Bitcoin หรือจะเป็นเรื่องของพวก blockchain หรือว่าพวก เขาเรียกว่า data sharing ต่างๆซึ่ง คำพวกนี้ฮะมันเป็นการ transform นะครับ ความเป็นอนาล็อกหรือบริษัทที่เป็นลักษณะของอนาล็อกมาสู่โลกของดิจิตอล
ครับ
ครับอันนี้จะเป็น
จริงๆต้องบอกว่า เรื่องพวกนี้เนี่ย
ครับ
มันหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วมันเข้ามาอยู่ในชีวิตการทำงานของเรามาเรื่อยๆเลยนะฮะ automation ต่างๆพวกนี้เนี่ยค่อยๆมาบางบริษัทก็มาเร็วหน่อย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
บางบริษัทก็อาจจะค่อยๆมาเนี่ยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราเห็นเทรนด์ชัดเจนเลยว่ามันเป็นเทรนด์ที่ทุกทุกทุกบริษัทกำลังจะไป
ครับ
ในลักษณะแบบนั้นใช่ไหมเพิ่ม productivity ของพนักงาน
ครับ ครับ
ลดงานที่แบบเรียกว่าเป็นงานซ้ำซากจำเจ
ซ้ำซ้อนใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเอา automation มาใช้ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยก็ทำให้ความต้องการ
ใช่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  ครับ
ของเรื่องนี้สูงเพิ่มมากขึ้นอีก
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อย่างที่ผมชวนคุณณรงค์ศักดิ์คุยตอนแรกเนี่ยนะฮะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราทุกคนจริงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่า คนน้อยมากเลยที่จะรู้ถึงเบื้องหลังโครงสร้างของเครือข่ายเหล่านี้นะครับอยากให้คุณณรงค์ศักดิ์ช่วยอธิบายเกี่ยวกับ ไอ ที Network Infrastructure หน่อยครับว่ามันคืออะไร
อืม ถ้าเราพูดถึงเรื่องของตัว Network ไอ ที Infrastructure นะครับคนทั่วไปอาจจะมองว่าโหมันคืออะไรทำไมมันฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ครับ
แต่จริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากนะครับเราลองลองเปลี่ยนคำพวกนี้เป็นคำที่มันใกล้ตัวเรานิดนึงเช่น
<laughs> ครับ อืม
ห้าจี
ห้าจี อ่าโอเค
นะครับอ่า Wi-Fi
เออ
Fiber to Home
ครับ
อ่าอันนี้เรามองเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นแล้วเนาะ
อืม
นะครับเอ่อ วันนี้ พอเรา เขาเรียกครับโลกดิจิตอลเนี่ยมันจะเชื่อมเราทั้งหมดเข้าหากัน
ครับ
ผ่านสิ่งที่เราบอกเนี่ยแหละครับผ่านสิ่งที่ผมพูดอยู่นะครับว่าผ่าน ห้าจี ผ่านตัว Wi-Fi หรือว่า Wireless Solution เนี่ยนะครับผ่านในเรื่องของพวกไฟเบอร์ต่างๆมันมันต้องอาศัย Network Infrastructure ที่อยู่ด้านหลังนะคอย support
อืม ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราไปเจอปัญหาเช่น
อืม
ทำไมตรงนี้ไม่มีสัญญาณ ห้าจี เลย
เออ
หรือทำไม Wi-Fi มันช้าจังเลย
อ่า
เราจะรู้สึกเลยว่าโหมันมันไม่ใช่ละนะครับวันนี้โลกดิจิตอลรอไม่ได้ครับ
อืม
รอแค่นาทีหนึ่งยังไม่ได้เลยแต่ทุกอย่างเขาเลือกว่าจะต้องเร็วอยู่เสมอ
ใช่ ครับ
นะครับ เด็กยุคใหม่ไม่สามารถรอคอยอะไรได้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า Network Infrastructure หรือ ไอ ที Infrastructure เนี่ยที่อยู่ support ด้านหลังเนี่ย
ครับ
ที่ใหญ่มากเลยครับพวกนี้มีอะไรบ้างครับถ้าเราพูดลงไปถึงพวกอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆก็จะมีพวก Network Equipment ทั้งหลายนะครับพวก
อ่า
Server เองพวก เอ่อ SAN Storage รวมถึงพวก
ครับ
Structure Cabling
อืม
หรือโครงสร้างเรื่องของสายสัญญาณ
ครับ
ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมาก
ครับ
นะครับมันก็จะเป็นจะเป็น เขาเรียกนะครับ เทคโนโลยีที่อยู่ด้านหลังเพื่อ support ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึงนะครับข้อมูลอะไรต่างๆได้เร็วขึ้น
อืม
นะครับอุปกรณ์ปลายทางที่เชื่อมต่อเราอะเข้าไปสู่ระบบดิจิทัลเองเนี่ยเราก็จะรู้รู้จักเรื่องของ Wi-Fi
ครับ
วันนี้เทคโนโลยีไร้สายมันมันค่อนข้างที่จะเป็นที่แพร่หลายนะครับ
อืม
พวกนี้เนี่ย speed มันเร็วขึ้นมากเลยครับ
ครับ
วันแต่ก่อนเรา connect ผ่านเอ่อ access point หรือ Wi-Fi เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันบางทีมันก็ช้าบางทีก็หลุดอะไรเงี้ยแต่วันนี้เนี่ยคุณภาพมันดีมากเลยเพราะว่ามันมี
อืม
speed การส่งข้อมูลที่มันเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
Wi-Fi เองหรือเคเบิลเองที่จะไป support กลุ่มพวกนี้ก็มีคุณภาพที่ดีขึ้นเหมือนกัน
ครับ
ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึง ไอ ที Network Infrastructure เนี่ยมันก็คล้ายๆกับโครงข่ายที่ส่งไฟฟ้า
ครับ
ส่งน้ำใช่ไหมฮะหรือว่าท่อส่งแก๊สอะไรพวกนี้ที่
ครับ ครับ
มันอยู่เบื้องหลังแต่ว่าสำคัญมากๆเพราะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาทีหนึ่งปุ๊บก็เรื่องใหญ่เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้วันนี้มันมีความซับซ้อนไอ้ Network ไอ
อืม
ที Infrastructure มันซับซ้อนมากขึ้น
แต่แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นเนี่ยที่ผมอยากถามคุณณรงค์ศักดิ์คือว่าในประเทศไทยแล้วกันนะครับ
มากมาก ครับ ครับ
Infrastructure ของเราเนี่ยโอเคในเมืองหลวงแบบนี้คงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเราพูดถึง ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ยังมีจุดที่ Infrastructure เรายังไม่ค่อยดีไหมฮะ
โอ้มีครับแน่นอนเลยครับ
อืม
ถ้าถ้าเราพูดถึงตอนนี้เราอยู่ในกรุงเทพนะครับเราจะหาว่าทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมดเลยเราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลย
ฮะ ครับ อ่า
แต่ถ้าพูดถึงต่างจังหวัดเช่น ข้างนอกเมืองเลยนะครับ
ฮะ
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่พอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ดาวเทียม
อ่ะดาวเทียมที่เป็น low orbit ใช่ไหมฮะอืม
อาจจะช่วยเข้ามา support ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับเทคโนโลยีดาวเทียมก็จะเข้ามาช่วยได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้นี่มันใกล้ตัวมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่เข้าใจบางทีเนี่ยก็อาจจะ อาจจะลงทุนผิดเรื่องหรือว่ามองภาพระยะยาวไม่ออก
อืม
อยากให้คุณณรงค์ศักดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดยเฉพาะในเชิงที่เป็น long term หน่อยเนี่ยนะฮะ มันมีอะไรที่ต้องคำนึงถึงบ้างครับ
ถ้าเราพูดถึง Data Center อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกคือบริษัทเล็กๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไม่ต้องพูดถึง Data Center เลยครับเต็มที่ก็มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่บริษัท
ครับ เออ
นะครับอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ สองสาม ตัวนะครับเชื่อมต่อระบบแลนกันอยู่ในบริษัท
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยไม่ต้องละ
เออไม่ต้องมีเลย
นะครับมีมีผู้บริการหลายๆที่นะครับให้บริการที่เราเรียกว่า
ครับ
Cloud Service
เออ
จริงๆ Cloud Service คืออะไรก็คือเราเหมือนมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแหละครับแต่เราไม่รู้มันอยู่ที่ไหน
อ่า
นะครับมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับในในในโลกนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้บริการเขาได้เลยนะครับ
ครับ
Cloud Service ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนสองอย่างอย่างแรกเราเรียกว่าเป็น private cloud
ครับ
กับอันที่สองคือเป็นเขาเรียก public cloud
ครับ
ครับ private cloud เองเนี่ยก็เหมือนกับเราเอาเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยแหละครับเอาอุปกรณ์เราไปตั้งไว้ที่ Data Center ที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
นะครับก็ใช้ resource ของเราเองนะครับไม่ต้องไปแชร์กับใคร นะครับอันที่สองก็ถ้าเป็นเรื่องของ Public Cloud เนี่ยก็จะเป็นการแชร์ resource ร่วมกัน
อ่า
ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ได้สองอย่างทั้งสองอย่าง
ครับ
อยู่ที่ว่าเรามีงบประมาณมากน้อยแค่ไหน
อ่า
อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ที่เป็นอยู่ในโลกดิจิตอลณปัจจุบันนะครับ
ซึ่งจริงๆมันตอนนี้ไอ้เรื่องคลาวด์เนี่ยแทบทุกอย่างมันถูกย้ายมา
ครับ ใช่ใช่ใช่
พัฒนาบนพื้นฐานนี้
ใช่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 ครับอันที่สองเนี่ยเราก็จะเห็นพวก
ครับ
เอ่อเขาเรียกว่าช่องทางการขายที่มันไม่เหมือนอดีตละนะครับวันนี้เรามี
อืม
marketplace เราพูดเรื่อง marketplace ช่องทางการขายเราพูดแอปพลิเคชัน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โลกของการขายของวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปละ
ครับ
มันไม่ใช่ สี่ พี มันในอดีตละวันนี้มันเราสามารถจะขายผ่านออนไลน์หรือว่ายอดขายออนไลน์ในบางบริษัทอาจจะมากกว่าการขายหน้าร้านหรือว่าการขายโดยใช้ใช้พนักงานขายวิ่งเข้าไปก็ได้
เออใช่ใช่ใช่ จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เขาเรียกว่าเทรนด์ของการลงทุนในเรื่องของ infrastructure สำหรับสำหรับธุรกิจมันก็จะ ค่อนข้างที่จะเติบโตพอสมควร
ครับ
นะครับ เอ่ออันที่สามเราจะเห็นเรื่องของเขาเรียกว่าการเอาข้อมูลมาทำ analyze นะครับเอ่อเคยได้ยินคำที่ชื่อว่า Big Data ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ก็คือข้อมูลจำนวนมากๆเราเอาข้อมูลเนี้ยมาใช้ประโยชน์ในการ
ครับ
analyze แล้วก็ให้มันเหมาะกับธุรกิจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราต้องการข้อมูลมากๆเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็เรื่องของเขาเรียกว่าพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ
อ่า
Internet of Things นะครับพวกนี้จะคอยเก็บข้อมูลครับเข้าไปใน
ครับ
Database ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เอา Database นี่เรามาทำการวิเคราะห์
อืม
นะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์กับธุรกิจของเรามากที่สุด
ครับ
นะครับอันสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของพวก บล็อกเชน
ครับ
หรือก็หรือในส่วนของสถาบันการเงินต่างๆวันนี้เราไม่ได้ไปแบงก์กันอีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเราเราอย่างผมนี่ไม่แทบจะไม่ได้ไปที่ธนาคารอีกเลยนะครับเราเราโอนเงินเราทำธุรกรรมพวกบิตคอยน์หรือว่า digital coin ต่างๆนะครับเราก็สามารถจะลงทุนในลักษณะนั้นได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า ธุรกิจหรือว่าเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรานี้มันมันเอื้อมากนะครับให้เรา ให้เราสามารถที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นบริษัทขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยผมผมมองว่าการลงทุนอาจจะอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรที่มันมากมาย
ครับ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำยากเหมือนสมัยก่อนละ
ไม่ไม่ละครับไม่ละเพียงแต่เราอาจจะต้องเรียนรู้หรือรู้จักเทคโนโลยีให้มันมากขึ้นแล้วเราใช้เทคโนโลยีกลุ่มนั้นให้เป็นประโยชน์
ครับ อืม ครับ
ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์ครับเมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันมาหลายเรื่องก็ก็ส่วนใหญ่เราก็คุ้นๆกันแต่ว่าอันนึงที่ผมอยากจะชวนคุยนิดนึงก็คือว่าตัวบล็อกเชนเนี่ยครับแอปพลิเคชันจริงๆไม่นับพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์มองว่ามันจะไปทำอะไรได้บ้างคะในอนาคต
โอ้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยครับเพราะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเองเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อ
อืม
เราต้องเชื่อเชื่อถือมีความมีความเชื่อมั่นนะครับในในในลักษณะของดิจิทัลเพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกเชนมันสามารถจะถ้าในมุมของผมมันสามารถใช้ใช้ได้ในทุกๆธุรกรรมเลยหรือทุกๆธุรกิจเลยด้วยซ้ำครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับซึ่งมันก็จะเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจจากเดิมที่จะต้องมีเรียกว่าเป็นอ่า ตัวกลาง ใช่ไหมฮะในการที่จะบริหารจัดการ
ครับ
transaction เพื่อให้สองฝั่งเชื่อใจกันมาเป็น
ครับ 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 มาเป็น chain ซะใช่เพราะนั้นเนี่ยมันมันถูกพิสูจด้วยคนจำนวนหมู่มาก
Network อ่า ครับ
นะครับ node ที่มากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมีความเขาเรียกว่าปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะสูง
อืม
แต่เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอะไรเพิ่ม
อ่าใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยห้าปีต่อจากนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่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 ครับเพราะมันเร็วมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้ทาง ไนน์ ดี นี่มี โซลูชันหรือว่าเครื่องมืออะไรบ้างที่จะมาช่วยทำธุรกิจให้ง่ายขึ้นแล้วก็ทันกับเทรนด์
ครับ
Data Center ในโลกอนาคตบ้างครับ
ไนน์ ดี นะครับชื่อจริงชื่อเต็มของเราก็คือ ไนน์ Distribution นะครับเราก็มีอุปกรณ์ที่เป็นเรื่องของ Structure Cabling
ครับ
นะครับอันนี้เป็น Product หลักของเราเลย
ครับ
นะครับเรามีอุปกรณ์ที่ใช้ใน Data Center ไม่ว่าจะเป็นตู้ rack นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก Intelligent พี ดี ยู
ครับ
หรือก็พวก Intelligent e-locking เขาเรียก e-locking นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์
อ่า
Network
ครับ
นะครับแล้วก็มี Wireless Solution ด้วย
ครับ
นะครับเรายังมีทีมวิศวกรนะครับของบริษัทเองที่จะให้คำแนะนำ
อืม ครับ
นะครับกลุ่มลูกค้าว่าควรจะใช้โซลูชันอะไรดีหรือคุณติดปัญหาอะไรให้เราช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
เรามี Training Center เรามี Briefing Center ที่จะคอยถ่ายทอด
ครับ
ข้อมูลหรือความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าเองเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
standard เองเนี่ยให้กับลูกค้าได้ทราบนะครับว่าอ่ะถ้าเป็นสินค้ากลุ่มนี้ต้องใช้ยังไงใช้ให้ถูกวิธียังไงนะครับรวมถึงว่าเราก็ยังมีทีมติดตั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าลูกค้าต้องการให้เราไป ออกแบบแล้วก็ติดตั้งเราก็จะมีทีมติดตั้งด้วยเช่นกัน
ครับ
นะครับ
เอ
ครั่บ
อคุณณรงค์ศักดิ์ครับลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ย
ครับ
เขามีความต้องการอาจจะยกตัวอย่างเป็นเคสสักสองสามเคสก็ได้ครับว่า
ครับ
เอ่อลูกค้าแต่ละประเภทเนี่ยเขามีความต้องการในเชิงของตัว product เอยหรือว่า service เอยเนี่ยแตกต่างกันยังไงธุรกิจแบบไหนต้องการอะไรลักษณะไหนมันมีอะไรที่แตกต่างกันไหม
โอเค โอเคครับก็ต้องเรียนอย่างนี้เราก็ต้องแยกตาม sizing ของธุรกิจเนาะ
ครับ
นะครับธุรกิจ ขนาดใหญ่เนี่ยความต้องการของเขาก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ต้องการ network ที่ ใหญ่เพียงพอที่จะรองรับ transaction ของเขาเยอะๆต้องการ security สูงๆนะครับเลยถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับก็
ครับ ครับ
อาจจะไม่อยากจะลงทุนเรื่อง ไอ ที ยิ่งยิ่งบริษัท
อ่า
local นะครับบริษัทในในประเทศไทยหรือเจ้าของเป็นคนไทยเองเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะมอง ไอ ที เป็น เป็นสิ่งที่อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย สั่งทางเราก็ต้องไปแนะนำให้เขาว่าโอเคตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรอยู่บ้างนะครับคุณจะลงทุนอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แล้วคุณลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรกับมันบ้างซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะมีทีมงานเพื่อที่จะไป
ครับ
ให้คำแนะนำกับลูกค้า
อ่า
ครับผม
ก็คือแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปทางนี้ก็จะไปดูก่อนว่าลูกค้าควรจะต้องใช้อะไรขนาดไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับให้เหมาะ
เราก็ค่อยหา solution ที่เหมาะสมให้
ใช่ครับให้เหมาะสมใช่ครับถ้าพูดถึงตัว
นะครับ
สินค้าที่ ทาง ไนน์ Distribution จัดจำหน่ายนะครับ ตัวระบบสายสัญญาณของ CommScope เนี่ยผมถือว่าเป็นระบบสายสัญญาณที่ดีที่สุดในในโลกปัจจุบันนะครับ
ครับ ครับ
ตัว CommScope เองเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของ Structure Cabling เลย
ครับ
นะครับ วันนี้เราอาจจะมาคุยเรื่องของตัว CommScope กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เออ ครับ
ในตัว CommScope เองก็จะมี โซลูชันอีกโซลูชันหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับ Data Center เลยครับ
ครับ
ชื่อของเขาชื่อว่า Propel
อ่า
นะ Propel เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของธุรกิจ Data Center ได้เยอะเลย ในเรื่องของระบบสายสัญญาณ
ครับ ทีนี้อยากให้คุณณรงค์ศักดิ์เล่าเรื่องจุดเด่นของ Propel ให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า
ได้ครับ
ข้อดีเป็นยังไงแล้วโซลูชันนี้ทำไมถึงน่าสนใจกับธุรกิจในระยะยาวครับผม
อืม โอเค หนึ่งในสินค้าที่ทางนายดีขายเนี่ยหรือจัดจำหน่ายเนี่ยจะมีชื่อว่า
ครับ
CommScope
ครับ
นะครับ ถ้าพูดถึง CommScope เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้นำเลยเป็น leader เลยนะครับ ทั้งในตลาดในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ เหมาะสำหรับงาน Data Center มาก เพราะว่า Data Center ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกใช้ CommScope เป็นหนึ่งในสินค้าที่เขาเลือก ว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับ Propel เป็นหนึ่งในโซลูชันของ CommScope เทคโนโลยีของ Propel เขาเรียกว่า pre-termination นะครับ ก็คือการเตรียมทุกอย่างให้เสร็จสรรพเลยเลยจากโรงงานเลย มาถึง Data Center เนี่ยเราสามารถที่จะ ติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็ Propel ถูกออกแบบ จากคอนเซปต์สามข้อนะครับ อันแรกก็คือ flexible
ครับ
นะครับ fast
ครับ
แล้วก็ future ready
ครับ
นะครับ ซึ่ง ที่เราเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่า Data Center รุ่นใหม่ๆ ยุคใหม่ๆ ที่เรามีการดีไซน์เนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องของการ scalable
ครับ
คำนึงถึงเรื่องของความเร็วนะครับ fast คำนึงถึงเรื่องของ security คำนึงถึงเรื่องของ energy saving
ครับ
นะครับ Propel ก็จะตอบโจทย์สำหรับเทรนด์ Data Center รุ่นใหม่ๆได้ได้ได้ดีได้ดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
เราจะทราบว่าใน Data Center ยุคใหม่ๆเนี่ยการการส่งและรับข้อมูลเนี่ย มันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการ speed
ครับ
นะครับความเร็วในการส่งข้อมูลเนี่ยที่สูงนะครับและ
ครับ
Propel เนี่ยสามารถรองรับ speed ในการส่งข้อมูลเนี่ยตั้งแต่หนึ่ง gigabit per second จนถึง
ครับ
แปดร้อย gigabit per second ในอนาคตนะครับ
ครับ
แล้วก็ Propel เองก็ยัง ง่ายนะครับเขาเรียกว่าง่ายในการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้เหมาะกับธุรกิจสามารถจะขยายแล้วก็หดขยายแล้วก็ลดขนาดได้ดีพอสมควรนะครับ
ครับ ลด ครับ ครับ
รวมถึงเรื่องของการที่ประหยัดเนื้อที่ในห้อง Data Center ด้วย
อ่า
นะครับ ในห้อง Data Center เองเนี่ย พื้นที่แพงมาก แพงมากหมายถึงว่าพอเขารวมเรื่อง
อ่า
Facility อะไรต่างๆแล้วต่อตารางนิ้วเนี่ย cost ค่อนข้างที่จะสูงเลย
ครับ
Propel เนี่ยถูกออกแบบให้มาเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า High Density เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้พื้นที่น้อยมากๆนะครับน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ ครับ
ในห้อง Data Center เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ประหยัดพื้นที่ประหยัดพลังงานนะครับประหยัดในเรื่องของ ระบบทำความเย็นของ Data Center ได้พอสมควร Propel ก็จะถูกออกแบบมาเพื่อ ทำให้ เราใช้ fiber optic ได้
ครับ
เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด
ครับ
นะครับผมอาจจะยกตัวอย่างอย่างนี้ วันนี้ถ้า speed ของการส่งข้อมูลอยู่ที่ สิบ gigabit per second
ครับ
เราใช้ fiber optic ประมาณเขาเรียกว่าสอง core
ครับ
fiber optic เราเรียกเป็น core นะครับเราใช้สอง
ครับ
core เอ่อ product ในกลุ่มที่เรียกว่า pre-termination นะครับ ปกติแล้วไฟเบอร์จะถูกทำมา สิบสอง core แล้วก็ ยี่สิบสี่ core
ครับ
นะครับ ถ้าเราอัปเกรด speed จากหนึ่ง gigabit per second มาเป็น สี่สิบ gigabit per second นะครับ เราจะใช้ไฟเบอร์ทั้งหมดแปด core
อืม
ก็คือคูณสี่เข้าไปนะครับแปด core พอเราใช้ solution ที่เป็น สิบสอง core ไฟเบอร์ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้อีกสี่ core ที่เหลือมันไม่ได้ถูกใช้งานนะซึ่ง Propel เนี่ยก็จะเห็นถึงความสำคัญตรงนี้
ครับ
นะครับเขาก็เลยมีการออกแบบ สินค้าให้มา support กลุ่ม fiber optic เนี่ยที่มีจำนวนประมาณจำนวนตั้งแต่สอง core นะครับแปด core สิบสอง core สิบหก core ยี่สิบสี่ core รองรับ speed ตั้งแต่หนึ่ง gigabit per second จนถึง แปดร้อย megabit per second ได้เลย
อ่า
นะครับ
โอเค
อีกอันหนึ่งที่ Propel ดีมากเลยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่เรียกว่า low loss ultra low loss นะครับ
อ่าครับ
การส่งข้อมูลที่มี speed ความเร็วสูงๆต้องใช้ความถี่ในการส่งที่ค่อนข้างที่จะสูงเพราะนี้
ครับ
การเดินทางบน บนสายสัญญาณไม่ว่าจะเป็น fiber optic หรือว่าสายทองแดงนะครับมันจะมีการ loss ของสัญญาณเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนั้น Propel จะถูกออกแบบให้ให้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า low loss ultra low loss ทำให้การส่งสัญญาณใน speed สูงๆเนี่ย ดีมาก
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คือเทคโนโลยีของตัว Propel นอกเหนือจากตัว Propel นะครับ CommScope ยังมีโซลูชันอีก
ครับ
เยอะมากเลยครับมีสินค้าเยอะมากยกตัวอย่างเช่น Cat ซิก เอ Solution ซึ่งมารองรับ speed ที่ สิบ gigabit per second นะครับบนสายเขาเรียกว่าสาย copper
ครับ
นะครับเรามีกลุ่ม Fiber Optic Multimode
ครับ
เวอร์ชันใหม่ล่าสุดซึ่งเราเรียกว่าเวอร์ชัน โอ เอ็ม ห้า นะครับคือเวอร์ชันห้าซึ่งอันนี้สามารถรองรับ
ครับ
speed ได้ถึง สี่สิบ gig เลย
ครับ
นะครับหรือ หนึ่งร้อย gig เลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของรางนะครับใน
ครับ
Data Center จะเห็นว่าเคเบิลเยอะมากเราก็จะมีราง solu เขาเรียกว่าเป็นรางเก็บสายนะครับของ CommScope นะครับ
อ่าใช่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  อ่า ครับ
cable เขาเรียก cable routing นะครับในห้อง
ครับ
Data Center นะครับเรามีตัวเขาเรียกว่า เอ ไอ เอ็ม
ครับ
Automate Infrastructure Management นะครับกลุ่มนี้จะทำให้
อืม
cabling ที่เรามองว่ามันเป็นเป็นแค่สายเคเบิลอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ฉลาดมากขึ้นนะครับสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้มากขึ้น
อ่า โอเค ครับ
อันนี้กลุ่มสินค้าหลักๆที่ CommScope มีอยู่ณปัจจุบันครับ
ครับผม อยากให้คุณณรงค์ศักดิ์ช่วยปิดท้ายนะครับว่า
ครับ
คุณณรงค์ศักดิ์มีเห็นลูกค้ามาเยอะมาก
ครับ
นะฮะทั้งองค์กรขนาดใหญ่ขนาดเล็กและผมเชื่อว่าองค์กรขนาดใหญ่เองทุก
ครับ
สมมติว่าองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยหลายองค์กรเขาก็คงไม่ได้มีวิธีคิดเรื่องเทคโนโลยีเหมือนกันเป๊ะๆหรอก
ครับ ครับ
สำหรับคนที่ invest เรื่องนี้เยอะๆในตอนนี้
ครับ
นะฮะกับคนที่ยังรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสำคัญหรือเปล่า
อืม
คุณณรงค์ศักดิ์เห็น Output
ครับ
ของแต่ละองค์กรเนี่ยแตกต่างกันไหมฮะ
ครับ
เริ่มเห็นความแตกต่างที่มีนัยสำคัญสำหรับอนาคตไหมฮะ
โอ้อันนี้ต้องบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเลยนะครับ
อืม
ผมว่าเราจะเอาอย่างรวดเร็วเลย
อ่า
นะครับเราจะตามบริษัทอื่นๆไม่ทันแน่นอนนะครับวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมากเทคโนโลยีส่วนใหญ่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรละเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ลงทุน
ครับ ครับ อ่า
กับเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ผมว่าอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะจำเป็นมากๆในการที่ต้องใช้เทคโนโลยีเป็นตัวนำธุรกิจ
อืม เป็นตัวนำธุรกิจ
มากกว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อ support ธุรกิจ
อ่าโอ้ผมชอบคำนี้มากเลยต้องใช้เทคโนโลยีเป็นตัวนำธุรกิจ
อันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ใช่ครับใช่ครับ
มากกว่าเป็นเพียงแค่ supporting role
ใช่ใช่
ในอดีตที่หลายคนอาจจะคิดแบบนั้นอ่าแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละตอนนี้เทคโนโลยีเป็นตัวนำธุรกิจ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนำธุรกิจไปแล้ว
แล้วเราก็เห็นว่าหลายๆบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำแบบนั้นจริงๆ
ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับโอ้วันนี้เราได้ประโยชน์ได้ความรู้ดีๆมากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ครับ
Data Center แล้วผมคิดว่าหลายคนเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่พูดจริงๆนะฮะวันนี้น่าจะได้เอ่อความรู้ลองไปต่อยอดดูนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าสนใจยังไงเนี่ยสามารถติดต่อมาทาง
ครับ ครับ
ไนน์ ดี ได้นะฮะเพื่อที่จะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ทางนี้จะช่วยหาโซลูชันที่เหมาะสมกับองค์กรของท่านได้
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณณรงค์ศักดิ์อย่างมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.